ครับพามาขอบคุณของฝากครับ แตงโมหวานน้ำ จากพี่ลุงสวีเดนครับ ที่มันโทรมาบอกนะครับ มาเป็นเสื้อผ้านะ มาให้พี่เป็นเสื้อผ้าสะท้อนแสงมาเพิ่นว่า เวลาไปยิงหนูกลางคืนให้ทีมงานใส่เพิ่นว่า จังเห็นว่าซั่น จังเห็นกัน เป็นจังไดครับรอเบิ่งครับ เพิ่นเห็นไปยิงหนู ยิงหนูว่านก่อน
ว่าสุภาษิตพัฒนา
เสื้อสะท้อนแสง
อืมแกะเบิ่งกันนะพ่อใส่เบิ่งกันนะ
เสื้อของปปพลนุ่งบ่ โอ้เป็นตะฮ้อนแท้
มีเสื้อผ้าพร้อมเด้
โอ้
ดำดำดำ โอ้มันยังคมถือบ่ได้ใส่เข้าประตูนี่
เนาะ
นี่แหละของมันยังคมจังซี่เอาอะ
สูตรก็ไว้ใช่ไหม
มันงามมัน
อันนี้เพิ่นว่าโยมีเสื้อผ้ามาฝากพร้อมนี่ครับพอดีได้เสื้อใหม่ใส่เลย
เป็นสูตรไว้ใช่ไหม ถ้าได้ลูกอย่างเนี้ย
บอก
การ
เสียสูตรบอกสันแม่ว่าเสียสูตรด้วยครับที่ได้ลูกได้เมียเขา
โอ้ยผมเข้าใจละ
โอ้ขอบคุณครับได้เสียไส้ไปหากินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับพี่
เดี๋ยวเขาพักคนตึกเสียชุดขาวๆนี่
ไหนนี่บ่เสียที่ว่ายิงหนูครับนี่ดิ
เจ้าบ่าวได้นี่
นี่ครับขอบคุณนะครับนี่เดี๋ยวจะไปแจกทีมงานครับที่ไปยิงหนูน้ำกัน
ร้อยประมาณเลยโอ้
แต่ว่าตำรวจจะบ่เหลียวเห็นนับจับปืนแก๊ปพอดีวะ <laughs> อีหลีเหลือเขายังน้ำ เราจะใส่ในงานอื่นก็ได้ครับนี่มันสะท้อนแสงดีได้พอนี่งามไปได้นี่
ยิงหนูบ่เหมาะดอก
บ่หมอครับยิงหนูเพราะมันสะท้อนแสงครับ
ตำรวจเขาจะเห็น
ตำรวจเขาจะจับปืนครับเขานำไปจับปืนน้ำโขกน้ำปลา
หนูอะไรเขาปืนแก๊ปเขาน้ำจับ
แล้วเสียไปแจกกันที่เขาครับไปแต่ใส่เล่นช่วง ไปงานไปเอียง
ต้องนุ่งฟ้อนกลางถนนแห่บุญแห่งาน
แมนครับ
รถมาเขามองเห็น
เอา เป็นในปลาที่หนูมันสะท้อนกัน
ก็สอนแสงเลยแต่สะท้อนตัว แค่ซองไฟไปก็เหลียผ้ารวนเนี่ย ครับขอบคุณได้หลายครับผมครับไปเสือสามตัวอยู่ให้พ่อตัวนึง ขอบคุณพี่ลุงครับเด้อ
ลงยิงกันนายพราน
แม่นพวกไม้พี่เพิ่นบอกเขาก็ขันไปจังสันเขาพกปืนก็เป็นปืนพื้นบ้านเนาะครับปืนแก๊ป ตำรวจเห็นเขาจะยึดเอาเลยเขาจะจับปืนไปเลยครับ
จับคนพอ
อืม จับของคน
แต่บ่ให้พบบ่ให้มีนายพรานเลยนะ อันนี้ปืนแก๊ปนายพรานต้องเอาขา
เปิดประตูเปิดประตูลูกเข้าไป เปิดพัดลมเปิดแอร์ก่อนเนาะ นี่หนู
กล้องยังครับสิเบิร์กล้องก่อนเฮ้ยของเล่นข้าวปั้นมาถึงแล้วตัวนี้อืม พี่ใจดีคนตัวผม
วันนี้มาแล้ว
อยู่ในคอมเมนต์บริเวณโทรศัพท์มาครับมันนี้เฮ้ย นะครับ
ขนมหมอ
ของเล่นข้าวปั้นกับนี้เด้อนี่ นี่น้ำยาอีหยังพร้อมนี่
น่าอาบน้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำบนนี้โอ
อาหารเขาปั้นทั้งหมดตัวนั้น
้
ตัวนี้ก็อาหารเขาปั้นแล้วนี่
เฮ้ย ปั้นกำลังย่านฝ่ายครับช่วงนี้
ปลาปักเป้า
ทำมาย่านฟ้าอะไรครูไป
มาเบิ่งกันหน่อยนี่เบิ่งกันหน่อยเร็ว
ขันมาจนเจ้าห้องเนาะ
เตาเตาห้องได้คือกัน
อันนี้เป็นอาหารป่ะครับนี่ เฮ้ยนี่เบิ่งกันหน่อยนี่ของปั้นนี่ เร็ว
ได้
เอาเอาเนี่ย
เดี๋ยวไม่เพิ่งไหลอันนี้
แล้ว
เดี๋ยวครับ ขอบคุณก่อน พี่ธนาพรอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม ว่าพี่เอครับ ขอบคุณของฝากเขาปั้นนะครับเด้อพี่
ย่องมาจนเจ้าห้องเลย
แต่คนอีกก่อน
นี่เสียงอีแอลมัน
มานี่
ย่าน
เร็วๆขอบคุณก่อนเร็ว
นั่นแหละขาจิเกีย
ๆขอบคุณก่อนเออ
ได้สองคน
คิดตัวฟ้าไม่อยู่นำเด้อ ไม่อยู่นำเด้อขี้กวน มาแล้วครับเล้งปั่น
ย่านฟ้า
ยานฟ้าครับ เฮ้ยอยู่ใส่ฟ้ามันห่วงอยู่ใส่
ตอนนี้กำลังห้อง
ฮะ
เอาให้เบิ่งก็ได้ดังแบบมันสนใจบ่เขา
เฮ้ยเฮ้ย ของปั่นเด้อนี่เฮ้ยแสบมาเอาซะเนาะพี่ เดี๋ยวเสาก็มีเด้อนี่ อืม เออ คือค่าลานฟ้าหรอ
เดี๋ยว
ปลั๊กไฟกัน
ครับอยู่นี่ เออ
แต่ว่ากิ๊กๆไม่สองตัวได้ย่านของเขา
อืม
มันก็กิ๊กกัน
ไปไปลูกมาในคมไปเร็ว
เล่น
แต่บ่ย่านบ่ได้ว่านะ
มาในคมไป
ลูกเร็ว
มาสนใจ
ย่าน
ข้ายานฝ่าอยู่ครับฝนตกยาน
ปลาปักเป้าตัวนี้
หาปักเป้าในคม
มันห้องเป็น
อันนี้เป็นของผมสั่งไว้เองครับนี่เลนส์มือถือ เอ๋ขอบคุณนะครับอืมขอบคุณมากๆเลยเนอะ ทั้งสองอย่างเลยครับผม ไปลงมา มาลงมามาเหยียบน้ำกิน
สลิกี้
ย่าน
นะเว้ย
ย่าน
เป็นผู้กำจัด
อืม
เห็บหมัด ผสมครีมนวด
เอากัดระเบิดกันนะที่ระเบิดใส่ปากวันนี้
สำหรับสุนัข
อืม
คนยา
ขอบคุณพี่เอครับ กับพี่ลุงสวีเดนนะครับเด้อ ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวไปเก็บก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม
ไปเก็บมันจะดำ